โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กันกลางดึกนะครับ กลางดึกจริงๆ ไม่เชื่อดูเวลาโอเคครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่กาว พีชนะครับเขาได้ประกาศอัปเดตออกมาพอดีนะครับ
เดท
ผมน่าจะเป็นคนแรกๆเลยแหละ เป็นคนแรกๆในในเกมนี้เลยแหละ ที่เขาอัปเดตปุ๊บแล้วผมได้ผลโมจิเลยนะครับ อันนี้พูดจริงเขาอัปเดตปุ๊บผมสุ่มได้เลยครับโมจิน่าจะเป็นคนแรกๆเลยนะครับ โอเค โมจิมันก็ จะเป็นผลที่สุ่มได้นะครับ จะสุ่มได้จากการที่เราไปเกาะกลางมันจะมีตัวสุ่มอยู่ ผลโมจินะครับ ผลโมจิมันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆ ผลทรายนะครับ คล้ายๆผลทรายเกมอื่นนะครับ จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆแล้วมีเรืองแสงเหมือนทรายสีน้ำตาลนะครับมันแล้วมันจะเขียนว่า M นะครับ ตัว M นำหน้านะครับ นั่นจะแปลว่าเป็นโมจินะครับ โอเค แล้วก็มาสุ่มกับไอตัวนี้เลย เนี่ยเนี่ยสุ่มสุ่มไป แต่ตอนนี้เงินผมไม่พอแล้ว สุ่มไอตัวนี้เลยเผื่อได้ผลโมจิอะลองสุ่มดิเองได้แต่ผมสุ่มครั้งเดียวได้เลยอะโมจิอะเป็นไงโชคดีบ้าล่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว skill โมจิกับไอตัวนี้กัน โมจินะครับ จะมี skill หนึ่งได้แก่ skill E นะครับ skill E จะเป็นการปล่อย ปล่อยเหมือนเหมือนเหมือนเกมอื่นๆอะปล่อยมันมันผมขอเรียกว่าหมัดยางแล้วกันนะ โอ๊ยอุ๊ยกระเด็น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 กระดอนกระเด็นกระดอนกระเด็นกระเด็นท่านผู้ชมกระเด็นผมกระเด็นผมกระเด็นแล้วผลสั่นเหรอพี่ก็ได้หลายครั้งเลยผลสั่นอะครับผลโมจินะครับ กดตัว E นะ มันจะเป็นการเหมือนปล่อยหมัดไปนะครับ จะมี cooldown อยู่ประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูอีกทีดูดูอีกที จะมีน่าจะประมาณเจ็ดวินะครับ cooldown ประมาณแปดวินะครับ cooldown โอ้โห damage ค่อนข้างจะแรงเดี๋ยวเรา ลองดาลองดู damage skill E ดิเท่าไหร่ อุ้ยดูไม่ทันว่ะ แรงมากเลยท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill R กันเลยดีกว่า skill R นะครับ จะเป็นเหมือนปล่อยแบบหมัดใหญ่ๆ แบบสองหมัดไปอย่างนี้เลยอ่ะ อุ้ยแหลกแล้ว เอาแล้ว เอาแหลกแล้ว แหลกแล้วอ่ะท่านผู้ชม โมจิมาใหม่แหลกแล้ว เอา เอาเอาเซิร์ฟแหลกแล้ว
แล้วผมทิ้งไปแล้ว
เอาเซิร์ฟแหลกแล้วจบแล้ว เอาเซิร์ฟแหลกเลยใช้ skill R แหลกเลย
ไอ้เซิร์ฟแรก เซิร์ฟแรก
ใช้ skill R แหลกเลยอ่ะ เกิน โมจิก็เกิน skill R แหลกเลย เกิน เกิน
นะ
เข้าเกมเอาเข้าเกมใหม่สิครับรออะไร
การ เหมือนพีพีที่ผมไป
ครับ ท่านผู้ชมเรากลับเรากลับกันมาแล้ว
ที่ผมไปเล่นจีพี
เพราะว่าเมื่อกี้นี้มีปัญหานิดนึง เพราะว่ามันเกิดอาการ lag นะครับของเกม โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว skill R กันต่อครับ
โอ้
skill R จะเป็นการแบบปล่อยหมัดยักษ์ๆสองอันไปนะครับ ไปแบบ เป็นแบบหมัดยักษ์เลยอะหมัดใหญ่ๆเลยอะเออ น่าจะ damage แรงอยู่แหละ แรงกว่า skill E เมื่อกี้แน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โคตรแรงเลย ผลโมจิแม่งออกมาใหม่แล้วโคตรโชคดีสุ่มหนึ่งทีได้อะเออ นะดู เดี๋ยวลองดู skill R นะ เนี่ย มันจะเป็นการปล่อยหมัดยักษ์นะครับ ก็ cooldown อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน cooldown อยู่ที่ประมาณ แปด วิเหมือนเดิมครับ เอ้ย skill ทุกอ่างมัน แปด วิเหรอเนี่ย skill skill E ประมาณ แปด วิเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองดู skill T skill T ไม่มี มีสอง skill นี่แหละ E กับ R เนี่ย E กับ R มีสอง skill ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู skill โมจิแบบอย่างนี้กันดิ เอ้ยไม่ใช่ เออใช่โมจิ เป็น skill แบบตัว F นะครับ ตัว F เป็นการเหมือนโมจิทั่วๆไปเลยที่มันจะลอยบนน้ำได้นะ เป็นแบบนี้เลยสีขาวเนี่ย แต่รู้สึกว่า
พี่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 
รูมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะ ฮะท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชม มันจะมันจะมีความเอียงนิดนึงอ่ะ เวลาถ้าสมมติเราเลื่อนเมาส์นะ เราเราไม่สามารถกด W A S D เพื่อขยับได้นะ มันจะเป็นการเลื่อนเมาส์แทนนะคะ เพื่อขยับผมโมจินะเป็นประมาณนั้น เดี๋ยวเรารอ cooldown ก่อนนะ ประมาณเนี้ย ถ้าสมมติเราขยับอย่างเงี้ย มันจะแบบ มันจะแบบมีมีขาดมีการแบบโคลงเคงนิดนึงนะครับ ผลโมจิ ผลโมจิจะมีการแบบรู้สึกมีความโคลงเคงนะ ซึ่งเขาทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกับเกาะใหม่กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปใช้ skill นี้กับเกาะใหม่กันเลยศึกไอโมจิมันจะจริงมีผลทหารเพิ่มเข้ามาด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวรอรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ skill E กันเลยดีกว่า เนี่ยตัวไอไอไอเนี่ยอัปเดตใหม่เนี่ยเกาะอัปเดตใหม่ที่เขาบอกว่าโหดตายอ่ะทีเดียวอ่ะ ลองดู skill R เนี่ยตายเลย one shot ตายเลยท่านผู้ชมดูดิโคตรโหดอ่ะ เนี่ยแค่ skill E ไอพวกถือดาบมันก็ตายแล้ว มันโหดเกินบางทีอ่ะ
ตายพี่
เนี่ยเนี่ยของพี่ไม่ต้องตีใกล้ตายเลยใช้ skill E ทีเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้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 ยเดี๋ยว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  skill ยังไม่ reload แป๊บนึงดิเนี่ยตายเลยท่านผู้ชมโคตรโหดอ่ะแม่งโหดเกิน
อันนี้คือดาบที่แบบ อันนี้คือดาบที่แบบดาบจากบอสตรงนี้
เดี๋ยวดาบเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปโมจิคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยมีมีประมาณรีวิวประมาณนี้แหละครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขอจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เพราะเดี๋ยวผมมีตัดอาร์เซนอลกับพี่นนท์อีกเนาะโอเคบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะครับ คลิปมาทุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีการโคเคงด้วย คลิปมาคลิปมาวันเว้นวันนะครับ คลิปมันจะมาวันเว้นวัน ซึ่งพรุ่งนี้น่าจะเป็นตารางลงคลิปของผมแหละ แล้วก็ live stream มาทุกวันนะครับ แต่ว่าจะลบคลิปนะ ลบคลิป live stream ออกด้วยนะ ใครอยาก donate ก็ donate มาได้นะครับ ทาง live stream โอเคนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายเธอครับ เจอกันคลิปรีวิวอัปเดตคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ